มาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมค่ะ ซึ่งก็สำหรับคนที่เป็นโรคต้อกระจกตานะคะ จริงๆแล้วการผ่าตัดแบบนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะทำให้อุปกรณ์ที่เรามาเปลี่ยนเนี่ยนะคะ มันทำให้คนที่ผ่าตัดเนี่ยสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้มากขึ้นแล้วก็ใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุดด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะรายการ 37 องศาค่ะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงบุษบานริชชาตินะคะ ท่านเป็นจักษุแพทย์ด้านจอประสาทตาจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคงต้องถามก่อนละทุกคนต้องเป็นไหมต้อกระจก
ค่ะ ทุกคนจะต้องเป็นค่ะ
จริงหรือเปล่าฮะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเสื่อมอย่างหนึ่งตามอายุด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือเท่ากับว่ายิ่งอายุมากขึ้นโอกาสที่จะเป็นก็ยิ่งมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ต้องเป็นทุกคนใช่ค่ะ
ต้องเป็นทุก
ต้องเป็น
ต้องเป็น
คนด้วย
ทุกคน
ทุกคน ต้องเป็นทุกคนค่ะ
แล้วมันมีกำหนดไหมฮะ20 30 40หรือเท่าไหร่
ระยะเวลาตามอายุเนี่ยไม่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่คืออายุ
ค่ะ
60 ปีขึ้นไป แต่ถ้า
ค่ะ
อืม
คนไข้มีโรคบางอย่าง หรือว่ามีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด
ครับ
ก็อาจจะเป็นเร็วขึ้น หรือว่าคนไข้ในบางคนที่โดนแสงแดดมากกว่าปกติ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเร็วขึ้นนะ
ค่ะ
อ๋อบางอาชีพ
คะ บางอาชีพใช่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ทีนี้ที่คุณลินบอกไว้นะครับว่าไอ้เดิมเนี่ยไอ้การเปลี่ยนเลนส์ นะครับ
แก้วตาเทียม
ค่ะ
นะเลนส์แก้วตาเทียมใน
ใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ
คนที่เป็นต้อกระจกนะครับกับวิธีการอย่างใหม่นี่มันต่างกันยังไง
ค่ะ จริงๆแล้ววิธีการไม่แตกต่างกันนะคะ
ครับ
แตกต่างกันที่วัสดุที่ใช้ใส่เข้าไปทดแทนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
วิธีการที่เรารักษาต้อกระจกอะค่ะเราจะใช้วิธี ใช้เครื่องอุลตราซาวด์อะค่ะเข้าไปสลายเนื้อเลนส์ที่เป็นต้อกระจกออกเสร็จแล้วเราก็จะใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้เลนส์แก้วตาเทียมในที่ใส่กันมาแต่ดั้งเดิมอะค่ะก็จะเป็นเลนส์แก้วตาเทียมที่ชัด
ค่ะ
ที่ระยะเดียวก็คือส่วนใหญ่ก็คือให้ชัดที่มองไกลอันนี้คือเลนส์แก้วเทียมที่ใส่กันโดยทั่วไปนะคะแต่วิวัฒนาการใน
ค่ะ
อืม
ปัจจุบัน
อืม
ก็มีเลนส์แก้วตาเทียมชนิดใหม่ที่สามารถทำให้คนไข้เนี่ยสามารถ มองทั้งไกลและใกล้ได้ คือถ้าเป็นเลนส์แก้วตาเทียมใน
ครับ
ค่ะ
สมัยเดิมอะค่ะก็จะชัดที่ระยะเดียว
ค่ะ
สมัยเขา
อืม
อ๋อขอโทษค่ะ
สมัยผมไม่เป็น
<laughs> สมัยเมื่อก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ ก็จะชัดที่ระยะไกลแต่
ครับ
ระยะไกลอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ว่าระยะใกล้ใช่ค่ะแต่ว่าระยะใกล้ก็จะต้องใช้แว่นเพื่อในการอ่านหนังสือเปรียบเสมือนคน
อืม
อืม
อายุ40ที่จะต้องอ่านหนังสือต้องหยิบแว่นขึ้นมาใส่อย่างนั้นนะคะ
อ๋อแล้วถ้ามันเอียงด้วยนะฮะ
ถ้ามันเอียงด้วยก็เราก็มีเลนส์ที่แก้ด้วยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เรา ก็ใช้แก้ได้เกือบหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
งั้นต้องใส่หลายอันหรือว่า
ใส่เป็นอันเดียวค่ะใช่ค่ะ
อันเดียวอ๋อ
เท่ากับว่ามันครอบคลุมหมดเลยทั้งสั้นทั้งเอียงทั้งยาวใช่
อืมฮึ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมคะสำหรับ เลนส์สมัยใหม่ที่มีการเปลี่ยนนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยค่ะที่เราเคยเปลี่ยนกันบ่อยๆเนี่ยมันก็คือจะเป็นช่วงอายุของอายุมากใช่ไหมคะอย่างที่อาจารย์บอกแต่ในช่วงของคนที่อายุน้อยและมีโอกาสที่เกิดภาวะของต้อกระจกอะค่ะเราต้องมาเปลี่ยนเลนส์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก้วตาเทียมแล้วปรากฏอาจารย์บอกว่ามองได้ระยะเดียวคือระยะไกลโ
ค่ะ
อืมฮึ
หเป็นการใช้ชีวิตประจำวันนี้ก็คือค่อนข้างจะยุ่งยากเลยเดียว
ใช่ค่ะก็จะยุ่งยากนิดนึงค่ะใช่อย่างเช่นสมมติในเด็กที่เกิดเป็นต้อกระจกก่อน
ค่ะ
ครับ
ก็จะยิ่งมีปัญหาเพราะว่าในเด็กเราจะต้องเป็นวัยเรียนอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
ค่ะ
อืม
สำคัญ
กลายเป็นว่าสายตาเหมือนผู้ใหญ่
ใช่ค่ะก็กลายเป็นว่าพอจะอ่านหนังสือต้องหยิบแว่นขึ้นมาก็
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อือฮึ
ลำบากพอสมควร
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนที่เป็นต้อกระจกเนี่ยมันมีวิธีรักษาอย่างเดียวเลยครับบางคนบอกโอ๊ยกลัวมากไม่อยากผ่าตัดเลยกลัวว่าผ่าแล้วมองไม่เห็นเนี่ยใช้แว่นตาใช้อะไรช่วยไหมครับ
อืม
คือต้อกระจกในระยะแรกๆเลยนะคะก็อาจจะใช้แว่นตาช่วยได้ค่ะก็ใช้แว่นตาก็คนไข้ก็ต้องไปพึ่งแว่นตาอยู่เดิม
ครับ
แต่ในระยะแรกเนี่ย จะพึ่งได้แค่ระดับเดียวอะค่ะพอสักระยะก็จะไม่ไหวละ
ค่ะ อืม
แว่นจะต้องเปลี่ยนบ่อยขึ้นกว่าปกติมาก
อืม
ค่ะ
และสุดท้ายก็จะแก้ไม่ได้ด้วยแว่นก็จะต้อง
อืม
ค่ะ
ไปผ่าตัดอยู่ดี
อือฮึ
อืมแล้วถ้าเกิดคนที่เคยผ่าตัดด้วยวิธีแบบเดิมมาล่ะคะอาจารย์แล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีวัสดุแบบใหม่มาแล้วโอ้มันสามารถจะมาทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เออเปลี่ยนได้ไหม
คือจริงๆก็พอได้ค่ะแต่ค่อนข้างยากค่ะแล้วก็ยังไม่แนะนำในปัจจุบันค่ะเพราะว่ายังถือว่ามันมีความเสี่ยงเยอะกว่าสำหรับคนที่ผ่าตัดมาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่าตัดซะมากกว่า
ค่ะที่ความ
อืม
ค่ะ
เสี่ยงที่อาจารย์พูดถึงนี่คือในเรื่องของอะไรบ้างคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยผ่าตัดมาแล้วนะคะที่ฟังรายการเราอยู่แล้วก็พอฟังแบบนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนซิว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แว่นแล้วมันสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลย
อืมๆ
คือจริงๆเลนส์ที่หลายระยะอันนี้นะคะเราต้องการการที่เวลาใส่เข้าไปในตาแล้วมันจะต้องอยู่ค่อนข้างจะอยู่ในจุดศูนย์กลางหรือ
ค่ะ อืม
center อะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเวลาที่เกิดว่าเราในคนไข้ที่รับการผ่าตัดมาแล้ว
อืม
ถ้ายิ่งผ่าตัดมานานๆมันก็จะมีพังผืดเกาะติดที่รอบเลนส์แก้วตาเทียมที่คนไข้ใส่อยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมอผ่าตัดก็ต้องเข้าไปรื้อถอนทำให้มีโอกาสที่เลนส์
อืม
อ
จะไม่อยู่ในืจุดศูนย์กลางได้มากซึ่งก็เลยทำ
ม
อ๋อเท่ากับว่าจริงๆคือผ่าเนี่ยอาจจะได้แต่ว่าประสิทธิภาพหรือว่าสิ่งที่ผลที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่100%
ให้ว่าไม่แนะนำดีกว่า อืม
ความ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยงมากกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมมันอันตรายมันมากน้อยแค่ไหนครับการเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเนี้ย
คือจริงๆการเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมสำหรับคนไข้ที่ไม่เคยผ่าตัด
ครับ
ค่ะ
มาเลยนี่ง่ายมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทำเพียงแค่หยดยาชาไม่ต้องฉีดยาชาเลยด้วยซ้ำ
แล้วระยะเวลาของการผ่านี่นานไหมคะ
อ๋อ5-10 นาทีเองค่ะ
เท่านั้นเอง
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือไม่ต้องนอนพักฟื้นเลย
แทบสามารถผ่าแล้วก็กลับบ้านได้เลยอะค่ะวันรุ่งขึ้นก็เปิดตาใช้ได้แต่ว่า
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็แค่มีวิธีการดูแลนิดหน่อยในช่วงแรกคือห้ามโดนน้ำห้ามสระผมสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
2-3 อาทิตย์เท่านั้นเองใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เหมือนฟังแล้วเนี่ยผลพลอยได้จากการรักษาต้อกระจกเนี่ยมันกลายเป็นว่าสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเนี่ยมันหายไปด้วยเลย
ถ้าเป็นเลนส์แก้วตาชนิดใหม่ค่ะจะหายไปค่ะ
ถูกไหมคะ อืม ค่ะชนิดใหม่ที่พูดถึงเนี่ยถ้าอย่างนี้คนที่ตอนนี้เห็นเขานิยมเรื่องเลสิกอะค่ะอาจารย์ที่เขาบอกว่าไปทำเรื่องการเปลี่ยนสายตาแบบนี้มาทำวิธีการนี้มันก็น่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม คือการเปลี่ยนเลนส์เลสิกอะค่ะเราแก้ไขที่กระจกตา
ค่ะ อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่เป็นต้อกระจกซึ่งเป็น
ค่ะ
ครับ
ที่เลนส์แก้วตา
ค่ะ
จะไม่ถูกแก้ไขไปใช่ค่ะ
มันคนละตำแหน่ง
อ๋อ
จะไม่ถูกแก้ไขไป
หน้าบ้านกับหลังบ้าน
ค่ะ อ๋อเพราะฟังแล้วเห็นบอกว่าเอ๊ะพอเปลี่ยนปุ๊บอื้อฮือทุกอย่างใสแจ๋วชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็นึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นลักษณะเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะจะ เลสิกส่วนใหญ่เหมาะกับคนไข้ที่ยังไม่มีต้อกระจกซะมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับคืออายุยังน้อยอืม
ก็อันนั้นก็เป็นใช่ค่ะใช่แล้วก็ส่วนใหญ่จะแก้ไขได้แค่ระยะเดียว
ค่ะ อืม
อือฮึ
ก็คือส่วนใหญ่เราจะทำให้มองไกลชัด
ค่ะ
อืม
พอคนไข้สุดท้ายเป็นต้อกระจกก็ต้องมาลงเอยด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแบบที่เรากำลังพูดกันอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้กำลังสงสัยนะครับอาจารย์ว่าไอ้เลนส์แก้วตาเทียมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ของมันยังไงฮะมันเวลาใส่เข้าไปแล้วมันมั่นใจยังไงมันเหมือนไอ้ล้อรถยนต์หรือเปล่าถอดอันเก่าออกอันใหม่เนี่ยมันมีที่ล็อกที่อะไรต่างๆ
คือเราค่ะเราสลายแต่เนื้อเลนนะคะเลนปกติเลนแก้วตาเทียมอะค่ะจะมีแคปซูลอยู่
เรียบร้อย อ๋อครับ
แล้วเราจะใช้เข็มเข้าไปเปิดแคปซูล
อืม
ค่ะ
ออกแล้วใช้เครื่องเข้าไปสลายเนื้อเลนข้างด้านใน
อืมฮึ
ค่ะ
แคปซูลอันนั้นยังอยู่เป็นของคนไข้แล้วเราก็จะใส่
ค่ะ
<coughs> เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปในส่วนที่เป็นแคปซูลนะคะ
ถ้าเอาจริงๆผ่าตัดครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถใช้ไปตลอดอายุการใช้งานก็คือตลอดชีวิตได้เลย
ตลอดชีวิตได้เลยใช่ค่ะ
ก็คือผ่าหนึ่งครั้งไม่จำเป็นต้องมาดูอีกใช่ไหมคะ
ก็คือทำแล้วเลนส์นี้ก็จะใช้ได้ไปตลอดชีวิตเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ผ่าตัดด้วยวิธีนี้ไปแล้วอะค่ะเรื่องของหลายคนกังวลว่าถ้าเกิดผ่าตัดเกี่ยวกับตามักจะมีแสงกระจายในตอนกลางคืนหรือมันจะมี
ค่ะ
ขับรถลำบาก
อะไรแบบนั้นนะคะมันมีด้วยไหมคะสำหรับการผ่าตัดแบบนี้
คือเลนส์เนื่องจากว่าเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วอะค่ะเราก็ทราบว่าปัญหาดั้งเดิมเป็นยังไงเราก็แก้ไขเพราะฉะนั้นตอนนี้พบน้อยมากๆแล้วอะค่ะค่ะ
เลยครับ
อืม
มีคนทำวิธีนี้เยอะมากไหมครับ
ก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
อืม
ตอนแต่ดั้งเดิมเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะขึ้นเพราะมันยังไม่ค่อยแพร่หลายจริงๆอะค่ะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็คนไข้ก็มักจะเข้ามาถามว่ามีเลนส์ชนิดพิเศษอย่างไรยังไงบ้าง
ครับ อืมแล้วคนที่ทำไปแล้วเนี่ยเขามา
โอ้มีค่ะ
ตอบรับเรายังไงตอบยังไงบ้างฮะ
มีแบบว่า happy ขึ้นมากชีวิตมีความสุขมากอ่านหนังสือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะมันจริงๆถามว่ามันกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติก่อนที่เราจะเป็นต้อกระจกเลยป่ะคะ
ณตอนนี้นะคะค่อนข้างจะเหมือนกับปกติ 100% เลยอะค่ะ
ค่ะ
คือแต่ดั้งเดิมอาจจะมีเรื่องของสีที่เปลี่ยนไปเพราะว่าตัวต้อกระจกเนี่ยจะเป็นตัวบังทำเป็นตัวเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนสีเวลาคนไข้ผ่าตัดต้อกระจกใหม่ๆอาจจะมองเห็นโลกฟ้าขึ้นแต่ณ
ครับ
อืม
ปัจจุบันด้วยเลนส์ใหม่แล้วก็โค้ดสีให้คล้ายๆกับ ต้อกระจกดั้งเดิมเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดคนไข้ก็จะไม่รู้สึก
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยนะครับสมมติมีคนไข้มาหาอาจารย์เนี่ยบอกว่าเป็นต้อกระจกเนี่ยนะครับสิ่งที่จะแนะนำเขาเนี่ยคือยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะถามคนไข้ก่อนนะคะว่าคนไข้รู้สึกเดือดร้อนกับชีวิตประจำวันตัวเองแล้วหรือยังนะคะ
ครับ
ถ้าคนไข้รู้สึกเดือดร้อนกับชีวิตประจำวันตัวเองก็หมายถึงว่าคนไข้อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการผ่าตัด
ครับ
อืม
นะคะเพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตประจำวันดูมีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือ เราก็จะต้องตรวจคนไข้อะค่ะก็ตรวจคนไข้ประเมินดูว่าคนไข้เหมาะสมกับเลนส์ชนิดไหนอย่างไรแล้วก็คุยกับคนไข้ก็
อืม
ค่ะ
ให้คนไข้เลือกส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ตัดสินใจ
ฮึ
ค่ะแล้วเรื่องของราคาล่ะคะฟังมาแบบนี้โหหลายคนอุ๊ยมันดีไปหมดเลยแก้ไขได้ทุกเรื่องโหราคานี่จะจับต้องได้หรือเปล่าพอที่จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในอดีตตัวเลนส์พิเศษตัวเลนส์ที่ชัดทุกระยะนะคะ
ค่ะ
ราคาค่อนข้างจะจับต้องได้ยากจริงๆอัน
ค่ะ
นี้ยอมรับอะค่ะแต่ว่า
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามทำราคาให้คนไข้จับต้องได้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมอาจารย์มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมฮะ
ค่ะ
ก็แค่อยากจะฝากว่าการผ่าตัดตาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะ
ค่ะ
เลยฮะ
คือโดยทั่วไปคนไข้ที่เข้ามาจะมักจะกลัวเรื่องการผ่าตัดตา
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้ว
ไม่เจ็บจริงๆนะครับ
ไม่น่ากลัวจริงๆค่ะ
คือมันดูมันเป็นดู เป็นเรื่องที่ดูอันตรายแล้วก็ละเอียดอ่อนนะคะอาจารย์คือบางคนเนี่ยอาจจะแค่กลัวเจ็บนะคะแต่บางคนกลัวว่าอุ๊ยมันเซนซิทีฟคือตาเนี่ยมันมีอยู่แค่คู่เดียวอะค่ะแล้วถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาโอ้ยมันจะมองไม่เห็นไหมอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ อะฮะ อืม
คือณปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่น่ากลัวเลยอะค่ะ
ค่ะ
คนไข้หลายๆคนที่นอนผ่าตัดเสร็จแล้ว มักจะหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วคนไข้มักจะถามว่าเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังงงอยู่เลย
คือคนไข้ยังไม่รู้ตัวเลยอะค่ะอย่างนั้นเลยอะค่ะ
อืมเร็วขนาดนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะคือเครื่องมือแต่ละอย่างที่ตอนนี้นำมาใช้นี่ก็เรียกว่าทันสมัยมากๆ
ครับ
ค่ะ
เลยแล้วก็โอกาสผิดพลาดเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็น
ค่ะ
0.000 เลยขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้
ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ครับ
โดยตรงด้วยมาทำก็อุ่นใจสบายใจได้
อา ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
อา
ค่ะ
ที่มาให้ข้อมูล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ อาจารย์คะเป็นข่าวดีอย่างที่ตอนแรกเราบอกไปตั้งแต่ต้นรายการจริงๆด้วยนะคะเพราะนอกจากจะไม่เป็นต้อกระจกแล้วเนี่ยสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงก็กลายเป็นหมดไปด้วย
ครับ แก้ได้หมดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
นวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้นะครับเรามีให้ชมเป็นประจำในรายการ37องศานะครับ วันนี้ผมและคุณลินก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับ 20:05 น. TNN 24 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้ว ด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์หนึ่ง ที่ทรงเห็นความสำคัญของชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย แม้ว่าทรงจบการศึกษาทางด้านการทหารจากประเทศเยอรมนี แต่ด้วยพระราชปณิธานที่ทรงเห็นว่าการแพทย์และสาธารณสุข จะเป็นประโยชน์ต่อพระสกนิกรยิ่งกว่า สมเด็จพระบรมราชชนก จึงเสด็จไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเริ่มศึกษาในด้านการแพทย์ที่นำมาซึ่งจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของระบบสาธารณสุขของไทย ขณะที่ทรงศึกษาวิชาแพทย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สมเด็จพระบรมราชชนก ได้ทรงประทานสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2459 ความว่า แม้ว่าข้าพเจ้าอาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นครองราชย์ แต่นั่นไม่ได้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้ากังวลใจ เพราะความมุ่งมั่นของข้าพเจ้านั้น คือการดำรงชีวิตอยู่อย่างทรงคุณค่า ข้าพเจ้าอาจมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายอย่างสมพระเกียรติในฐานะพระอนุชาขององค์พระมหากษัตริย์ แต่ข้าพเจ้าคิดว่า ข้าพเจ้ามิควรจะได้รับการยกย่อง เพียงเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นพระอนุชาของพระมหากษัตริย์เท่านั้น หากข้าพเจ้าจะได้รับการยกย่องเชิดชู ข้าพเจ้าก็หวังว่าจะเป็นเพราะเกียรติของข้าพเจ้าเอง นั่นก็คือการอุทิศตนเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชน และบ้านเมืองสยาม พระราชปณิธานที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวสยามในครั้งนั้น ได้นำมาสู่การพัฒนาด้านการแพทย์ของไทยให้ก้าวไกลมากยิ่งขึ้น ด้วยน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสมเด็จพระบรมราชชนก ที่ทรงวางรากฐานการแพทย์และสาธารณสุขไทยไว้อย่างมั่นคงนั้น ได้นำไปสู่ระบบการแพทย์ที่ก้าวหน้าและได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลในปัจจุบัน สมเด็จพระบรมราชชนก จึงได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยว่า พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย